กลับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับหมวก JUST1 นะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่น J-38 ตัวกราฟิกจะเป็นลาย Corner เป็นตัว Matte Blue Red นะครับทั้งใบเนี่ยจะเป็นสีด้านทั้งใบนะครับผม เป็นสีแดงสีฟ้าขาวแล้วก็เทานะครับผมจะเป็นสีด้านหมดเลยด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะแกรงลมนะครับผมตะแกรงลม ด้านหลังก็จะมีตะแกรงลมอยู่ ตัวนี้มาตรฐานจะเป็นมอก.ครับผมแล้วก็ ECE น้ำหนักที่เคลมมาจะอยู่ที่ประมาณ 1,300 กรัมนะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ใต้หมวกสำหรับตัวรุ่นนี้ใต้หมวกสายรัดคางที่ให้มาจะเป็นแบบ DD-Ring นะครับ นี่เป็นแบบ DD-Ring นะครับผมตัวนวมสามารถถอดซักได้3จุดนวมแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็นวมตรงกลาง นะครับ ขอบยางด้านใต้จะเป็นสีแดงนะครับสำหรับลายกราฟิกตัวนี้ สำหรับรุ่นนี้นะครับผมจะไม่มีช่องเว้านะครับผมจะไม่มีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธนะครับ จะไม่มีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธ ให้ดูตัวลายหมวกอีกทีหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ด้านบน ด้านใต้ ก็สำหรับหมวกรุ่นนี้ก็จะประมาณนี้ครับ